最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。滲んだ New World It's only just begun. 今始まりの。
โอเค สวัสดีนะครับ ก็กลับพบรายการ NBK Cast Gaming แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Garry's Mod Prop Hunt นะครับ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคนนะฮะ ใครครับ
โอ้โหใครวะแขกกูยังไม่ได้เล่นเลย
แขก นะฮะ คนไทยแล้วกัน ก็อยู่ในห้องท้องผมเองคุณเบสนะฮะ <coughs> ก็คุณเบสเขา เสียวนะไอ้ยแม่งเปิดเพลงอะกูแล้วรำคาญนะฮะ เอาฟาดหัวมันได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ผมได้ทำการติดเน็ตใหม่ไอ้พ่อผมติดเน็ตใหม่ให้นะฮะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่แบบบันเทิงจิตมากเลย จาก 10 เมกกลายเป็น 30 เมกแหละ มึงจะ
ว่าแม่งไม่หอกันเลยเฮีย อินซีแล้ว
เน็ตแม่งโคตรไวอะ เสียงมันอยู่ข้างนอกนะ <laughs> ก็ เฮียหลอนตาม อยู่ด้านขวา เฮ้ย ผมนี่จำเพลงนี้ได้เลย แล้วมันกดตัวอะไร กดตัว E วะ ย้ายของ ตายแห่แล้วผมหามันไม่เจอท่านผู้ชม ก็จะมีบางช่วงที่ FPS ตกบ้างนะฮะ ธรรมดา แต่ตอนนี้ FPS อยู่ที่ 60 นะฮะ คือเสียงแม่งแบบ
ไอชิบหายเลย
โอ้โห Smoke weed ไว้ดีนะครับนะ อ๋อ ไม่ฮะ ไม่ฮะ ไม่ฮะอะไรกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> มีคน
มึงใจเย็นหน่อยเหี้ย มึงวางถุงกาวแล้วตั้งสติ
<laughs> ผมนี่ดีดิสปาร์ต้าเลย ก็จะ รู้สึกมันโดนผลักออกมา โอ้ยขอไปด้วยจำใส่ไม้นะ <laughs> หลบไม่ทัน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันไปแอบกันตรงไหนเนี่ย คือความรู้สึกผมมันบอกว่าโคตรเนียนนะ มันอยู่ไหนอ่ะ เราเจอแล้วเหรอ โอ้ เสียงเพลงนี่แบบ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> หนักหูผมมากนะฮะ ป๊อบวี โอเคต่อไปเราเป็นป๊อปมั่งเดี๋ยวมึง Where are you หนักมาแล้ว
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
ผมปลอมเป็นมันไม่ได้อะ
One of these things is not like the other things. One of these things for you. Belong. Can you guess which thing is not like the other things?
เดี๋ยวเราต้องเนียนนะฮะ
My soul.
ผมปลอมเป็นถังอะ เบสว่าเราจะรอดไหม เฮ้ย
โอ้ไม่รอดว่ะไม่เห็น แม่งแก้วโคตรเนียน
โอ้ยแก้วมันล่อให้ไหม
แก้วแม่งตั้งอยู่ที่ไหนมันก็เนียน
โอ้ผมนี่ถังนี่ตั้งเป็น10แล้ว เฮ้ยโคตรเนียนอะ อุ้ยอือหือ อุ้ยเชี่ยไม่ยิงปืนระเบิด <laughs> ตายห่าอะไรกู ไปเราไปตามติดชีวิตเขาบ้าง แต่งตัวอย่างก็หน่วย MIB เลย ใครอายุ 20-30 ขึ้นนี่น่าจะรู้จักหนังเก่า
นั่งละ
ตั้งแต่ภาคหนึ่งนะ เฮ้ยไอ้นี่โอ้โหแม่งโคตรเนียน ขวดตั้งข้างห้องเลย ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันแอบอยู่ในห้อง ห้องไหนวะ <coughs> แต่เนียนอะเนียนอะน่าจะห้องนี้หรือไม่ก็ห้องนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยมันเนียน มันโคตรเนียนนะ อื้อหือ พี่แกเล่นอย่างนี้เลย ผมก็อดไม่ได้จะตามติดชีวิตพี่แกนะ เอาไงเอาไง หาเจอไหม วิ่งผ่าน เข้าอีกห้องหนึ่งเวลาอีก2 นาทีนะเอาไง เอายิงล็อกเกอร์กันแล้ว ไม่ ฝั่งป๊อปนี่บอกว่าโอ้โหผมนี่สบายนะฮะ <laughs> โหตอนนี้ผมอยู่เกือบโลยนะ เดท1คิวไม่มีเลย ปิง70กว่าอันนี้เซิร์ฟต่างประเทศนะฮะ <coughs> เอ้าเอ้ย map ข้างนอกมันมืดเหรอก็ไม่มืดดีวะ โอ้โห ถังนี่กระเด็นออกมาข้างนอกเลย โดนยิงระเบิดไปนะฮะ แล้วผมก็ลืม เฮ้ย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  มันอยู่ ตรงไหนวะ โอ้โห มันเล่นเป็นโต๊ะเลย แม่งโคตรเนียน ถ้ามันรอดนะ ถ้ามันรอดอะ อะ อะเอาไง เดินไปแล้วเอาไงโดนยิง อ๋อมันยิงข้างใน <laughs> นี่ก็เนียนเหรอ โอ้ยเอายิงกันเองนะเดี๋ยว เสียงแม่งโคตรดังเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มันปรับตรงไหนวะ แล้วช่างมันก่อนนะทนฟังเสียงไว้กัน <laughs> มันเนียนอ่ะเฮ้ยมันรอดคนเดียวอ่ะ เดี๋ยว พยายามเอาตัวมันติดที่สุดเลยโอ้โหมันเริ่มอ้าวตายโง่ เอาแล้วเพื่อน พ็อปวิน <laughs> โคตรเนียนแล้วท่านผู้ชม โอเคครับก็ เฮฮาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ